ถึงให้ถึง น้อง
ค่ะสวัสดีค่ะ น้องชมพู
ง่ายๆเองนี่ใช่ไหมน้อง
น้องชมพู่
ไป
น้องอะตอม
ไป
น้องรุ้ง
ไป ดำหนึ่งดำสอง
พอช
แม่อ่านให้ดูหน่อย
น้องไอ ซ์
หานอนเรียนตลอดเลย
สอนตัวเลขที่เป็นผลรวมลงในสี่เหลี่ยม
น้องขวัญ
นี่ใช่ไหมน้องหนึ่ง
ให้
น้องพีช
7 บวก
ใช่
3ได้ไหน
น้องข้าวตาง
ทำไมไม่เปิดกล้อง
ตามแม่ยกมือมาขึ้นมา
น้องสาธุ
หน่อย
เอามีอยู่เจ็ดเจ็ดได้ใจเจ็ดเอาบวกอีกสามเลยเปลี่ยนแล้ว
น้องข้าวกล้อง น้องอาช
แปด
ก็ 18
ิ
เก้า
คนนอน
อา
10
เรียน
ตี
ได้
เหมือนกัน
น้องทับทิม
อ่ะเขียน
วันนี้แม่ครูพรอยู่คนเดียวนะคะ ขอเช็คชื่อก่อนเนาะ น้องภูผา น้องยายฝ้าย น้องหนึ่ง น้องหนึ่งเปิดกล้องหน่อยนะคะ
เลยน้องหนึ่ง
แม่ครูพรยังไม่เรียกชื่อใครไหม
นี่ไง
แล้วเนาะ
ที่
ครบแล้วนะคะ เย้ เดี๋ยวเรามาเรียนต่อกัน
ชี้
อะไรนะนับตังค์
เลย
5 บวก 8หน้าตัง
ตังกับ
แต่เอาห้าไว้ในใจ
ไม่
อ่า
ต่อเลยนะคะ
ดูจังไป
ไม่ชอบ
เด็กๆนับอันนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
1 2 3 4 5
เจ็ดแปดเก้า
เลข5 อยู่ตรงนี้
เก้า ไม่เลขอะไรบ้าง
ตามด้วยเครื่องหมาย
อืมเลข
บวก
ห้า
1 2 3 4 4ตามด้วยเครื่องหมายเท่าก
สี่เท่ากับ จะเป็นให้ยาย
ับ
สาม
เท่าไหร่คะ
ไม่ต้องปุ่มสีแดงนะ
5 บวก 4เท่าไหร่นะ
อันนั้นใช่ไหม
ไหนใครนับ
ตอนนั้นบทตรงสีแดงข้างบนน่ะ
เท่าไหร่คะ5กับ 4
บทตรงสีแดงข้างบน
คะ 5
9
สี่หกเก้าแล้ว
แบบละ
7 8 9
ตอบอะไร
เก้า
กดโอเค
ไปเชียงแม่ว่าเป็นเก้า
อืม
น้องเลิกตอบก่อนเพื่อน
พี่ช้างลบให้แล้ว
Make a number center adding the numbers
หายหมด
หนึ่
on the dice.
งสองสาม
เลขอะไรคะ
ห้า หก
Click and drag the numbers and signs.
หก
5 บวก 6 5 บวก 1
เลขอะไรลูก เปิดไมค์ตอบเลย
ห้องนี้เลขอะไร
แต่แม่ครูพรเป็นคนคลิกให้
ห้า
1 2 3 4 5เลข5
ห้า
ตามด้วยเครื่องหมายบวกนะคะ
5 บวก
แล้วก็เลข
บวกอะไร
1
ห้าห้าไม่ไม่ใจแล้วห้าบวกอีกหนึ่งเป็น
5 บวก 1ได้เท่าไหร่นะ
หก
5กับ1ได้เท่าไหร่นะคะ
ได้หก
6เก่งมากค่ะทับทิมเท่ากับ แบบนี้นะคะ
โอเค
ช้างลงมา
พี่สาง
Make a number sentence adding the numbers on the dice.
Make a number sentence adding อ่ะ การบวกนะคะ
Click and drag the numbers and signs.
ซากุบาสางสอบ
เอานับอีก
เลขอะไรนะ
บวก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เลขอะไรคะลูก 4เก่งมากเลข4ตัวนี
เก้าสิบ10
้
นับสิบ
บวกอะไรคะเลขอะไรเนี่ย
บวกอะไรหนู
1 2 3 4 5 6เลข 6
โอ้ยอย่ามาตอบผมมัน
เอา6 ไว้ในใจนับต่อไปอีก4
นางเบิ่งมันยืนไกลกล่องมาเลย เบิ่งกล่อง้
แล ว7 8 9 10
10
เลข10มีเลขอะไรกับเลขอะไรคะ
หนึ่ง เบอร์ 10
หนึ่ง
กับศูนย์
เลขหนึ่งกับเลขศูนย์
เก่งมาก 1กับ 0
ตอบดังๆสิ
กดโอเค ถูกไหมนะ
พี่สางหมดให้แล้วไงพี่สาง
หนึ่งกับศูนย์
พี่ช้างลบไปแล้ว
สางมาแล้ ว
Make a number sentence adding the numbers on the dice.
เด็กๆว่าเลขอะไร
Click and drag the numbers and signs.
ห้า
เก่งมากค่ะ 3บวก
สาม
อาชีตอบคุณครูอาชี
ตอบแม่ครูนี่ตอบแม่ครูก่อน
ต่อ 2
สอ ง
เท่ากับ
บวกอะไรเนี่ยบวกสอง
เท่ากับเท่าไหร่เนาะ
สามบวกสองได้เท่าไหร่
ห้า
เก่งมากแม่ครูได้ยินเสียงตอบแล้ว5กดโอเค มาเรียนนะและเด็กๆจะได้ทำเองเนาะอันนี้อยู่ที่บ้านแม่ครูพรเป็นคนกดให้ก่อนนะคะ
นี้ดูแม่ครูแม่ครูพาบวกนี่ตอบแม่ครู
เก่งมาก
Make a number sentence adding the numbers on the
ต่อไป
สอง
dice.
เลข 2 เก่งมากเก่งมาก
Click and drag the numbers and signs.
หนึ่งสองสาม ห้า
บวก
เก่งมากอู้ทับทิมเสียงดังเลย
ห้า
เท่ากับเท่าไหร่นะ
เท่ากับเท่าไหร่
2 บวก
เจ็ด
อะไร
5
อาชีเปิดสมุดหรือยัง
เจ็ด เจ็ด
เก่งจังเลยได้เท่ากับ7กดโอเค
ยัง
ถูกต้อง พี่ช้างลบกระดานให้อีกแล้ว
อย่าไปจิ้ม
สาม
Make a number sentence adding the numbers on the dice.
อ้าวอะไร
หนึ่งสองสามสี่
Click and drag the numbers and signs.
บวก อะไร
อะไรคะ
บอกแม่ครูก่อนหนึ่งบวกอะไร
1
แม่นบ่เดี๋ยวนี้
หนึ่ง
บวก
บวก
สา
สาม
เก่งมาก
ม
สี่
3 เท่ากับ
บวกสามเท่ากับอะไร
กับ
สี่
เก่งจังเลย4
สี่
พี่ช้างว่าไงถูกต้อง
การทำให้ฉลาด
สนุก ไหนนี่
Make a number sentence adding the numbers on the dice.
อะไรเนี่ย
หนึ่ง สองสาม
Click and drag the numbers and signs.
สี่ ห้า ห้า
สี่บวก
สี
เท่าไหร่คะ
อะไร
่
สี่เก่งมากสี่
บวกหนึ่งห้า
บวก
อันนี้ไปใส่แล้วก็เป็นห้า
เอาหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เท่ากับอะไรคะ
ห้า
เก่งมากเท่ากับ5ถ้าเด็กๆมาโรงเรียนเด็กๆก็จะได้ทำเองนะคะตอนนี้แม่ครูพรเป็นคนคลิกให้เนาะเด็กๆเป็นคนบอกนะคะ
ห้า
เก่งจังเลยเอาข้อต่อไป
Make a number sentence adding the
เรา
ห้า
numbers on the dice.
สองสามสี่ห้า
อะไร
Click and drag the numbers and signs.
เจ็ด เจ็ด
เลขอะไรคะลูก
บอกอะไรเนี่ย
เลขอะไร
สาม
3 ค่ะเก่งมากค่ะ
เลขอะไร
สอง
บวก
บวก
เจ็ด
5บวก 4 เก่งมากเท่ากับ
ตอบแม่ครู
เท่ากับ
ก็นับสิ
หนึ่ง
อะไรลูก3 บวกกับ 4เท่าไหร่นะ
สาม เจ็ด เจ็ด
3 4 5 6 7โอ้เก่งจังเลยเท่ากับ7กดโอเค
เจ็ดห้า
ดูซิใช่ไหมนะ ถูกต้อง
เก้า
ข้อสุดท้ายแล้วข้อสุดท้าย แล้ว
Make a number sentence adding the numbers on the dice.
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสามสี่ห้า
Click and drag the numbers and signs.
เจ็ดแปด
เก่งมาก
เก้าสิบ
ใครนะ
สิบ
นับไวมาก
ห้าบวกห้า
สิบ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 
โอ้
สิบสิบ
เก่งจังเลยมองปั๊บเดียวรู้เลย
สิบสิบสิบ สิบเท่ากับสิบ
10ถูกต้อง เย้
สามลบให้แล้ว
โอเคค่ะ เก่งมาก อันนี้เป็นการบวกในโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนาะ
เอาเอง
เดี๋ยวแม่ครูพาสันทานทำหน้า
จะได้เล่นนะแต่ตอนนี้เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน ของเรา
อันนี้ขึ้นดี
ดินสอพร้อม
มาดินสอพร้อมมาเร็ว
ก่อนแม่ครูไหม
ขึ้น
จะพูดมากไหมคะ
สุดท้ายพี่ปายังไม่
เปิดไปหน้า
ยังไม่บอก
เปิดหนังสือครับอาชี
เปิดไปหน้า20นะลูกนะ
หน้า20ค่ะ
20
หน้า20นะคะ
ไม่
อ้าวเรามานับไปพร้อมกันเลย ดาวนับดาวก่อนนะคะ7บวก3เท่ากับเท่าไหร่ เราก็นับต่อจาก7นะคะ7แล้ว เดี๋ยวแม่ครูพรติ๊กให้ดู ปากกาติ๊กให้ดูนะคะ 7แล้ว8 9 10 10มีเลขอะไรกับเลขอะไรคะลูก มีเลข 1
กับศูนย์
กับเลข0เก่งมากค่ะ เขียนลงไปเลย
ดูของกินนะตอนนั้นทานไปเราคุยกับของร้านที่ทำไมถึงกลายเป็นคาเฟ่ในสไตล์ญี่ปุ่นนะแล้วก็มีกับข้าวขายด้วยนะคะเจ้าของร้านชื่อว่าคุณน้ำค่ะคุณน้ำจากไทยชาวจันทึกเจ้าของร้านไทยเลยค่ะบอกว่า
ข้อต่อไปค่ะลูกข้อต่อไป
เลย
ไปนะคะ
แล้วทุ่งนาค่ะปกติเป็นทุ่งนาธรรมดาพอใส่
เดี๋ยวแม่ครู ก่อน
สีสัน
5
ไปสุด
5 บวก
ก็คือ
เราเด็กๆก็นับแบบนี้เลย5แล้ว6
ปัญหา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
5นับต่อคือ6 7
ดอก
8 9 10 11 12แล้วก็13
สอง ห้า เจ็ด เก้า เก้า
เก้าไงบวกกันนี้อ่ะ เก้ายังไงบวกอ่ะ
แม่ครูคอย
ตอนเดกี่มา
ดูเด็กๆเขียนนับต่อไปเลยนะคะ
สี่ห้าหก
พี่สาธุเสร็จแล้วเหรอลูก เอาข้อที่3 9 บวก6
เจ็ด แล้วสี่
มีอยู่แล้ว 9นะคะนับต่ออีก6 9แล้ว10 11 12 13 14 15
ห้าอ่ะยังได้
เพราะคุณภาพของเนื้อเป็นปัจจัยสำคัญและร้านนี้ค่ะ
แม่ครูหนูทำเสร็จแล้ว
เก่งมากค่ะ
บอก หน้าเท่าไหร่
หนูว่าทำหน้าเท่าไหร่
หนูทำหน้าเท่าไหร่
ใช
หน้าที่20นะคะตอนนี้
่ หนูก็บอกว่าหนูทำหน้าที่20เสร็จแล้วค่ะ
หนูทำหน้าที่20เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
เอาที่ไปยังบ่เนี่ยต้องฟังก่อนโอ้ยมันมีแต่ป่าน้อย
หน้าต่อไปหน้าที่20หน้าที่21เลยหน้าที่21เลย ใครไม่ทันบอกแม่ครูนะ
เขียนไปนะไป
หนึ่ง หนึ่งสองสาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้า10 11 12
6 บวก 11เอา11ไว้ในใจ นะพี่ถึง6
นับต่อไปอีก6 11มันเยอะกว่าเนาะรับต่อไปนะคะ11แล้ว12 13 14 15 16 17เขียนเลข
10
เลย
2 10
เพิ่งเปิดช่วงมีนาคมที่ผ่านมานะคะแม้ว่าจะเป็นวิกฤตที่หลายคนมองอยู่แต่เชื่อว่า
หนึ่งกับเลข
ร้าน
เรานับดาวอันที่มันเยอะกว่าเนาะอันนี้12ใช่ไหมคะ
แม่
นะ
อยู่แล้ว
ใช่ไหม
12เรานับต่อไปอีก5
สอง
12 แล้ว
เนื้อ ตอนนี้ร้าน
3
ความเนื้อ
4 5 16
12ไว้ในใจ
7
12แล้ว
12บวก15ก็ได้17เหมือนกัน
แต่เอา12ไว้ในใจแล้ว5
13 14
ได้17เหมือนเดิม
อันนี้
ยังไง
เยอะกว่าเยอะกว่าดาวอันนี้มี 10แล้วนะคะ
แม่ขาได้ 17 ตอนอันเลย เพราะว่าหนู
นับต่อไปอีก10แล้ว11
8
12 13
เอ๊ะ
4 15 16 17 8
เจ็ด
8มีเลข1กับเลข8
หนูก็นับเลขเก่งแบบนี้ จริงๆ หนูก็นับเลขเก่ง จริงๆนะเนี่ย
เก่งมากค่ะเก่งจริงๆ เก่งจังเลย
แล้ว
เก่งจังเลยพี่ขวัญหัวเราะพี่ขวัญหัวเราะอะไร
มาโลก
คุณครูเสร็จแล้วเหรอลูก โอ้เสร็จแล้วเก่งจังเลย พี่เข้าตังดูเพื่อนไปก่อนนะคะเดี๋ยวรอพี่สาธุก่อนพี่สาธุกำลังเขียนอยู่พี่พีชเสร็จแล้วใช่ไหมลูก ยังไม่เสร็จเหรอคะ
เขียน
อาตีอาตีเสร็จยัง น้องภูผาน้องทำถึงไหนแล้วนะ
7 7
พี่อาตีกำลังเขียนอยู่
8
7
ของมันถูก
8
น้องหนึ่งทันไหมลูก ทันไหมครับ
อันนี้อะไร
เสียงเลย
ครับมันเลขหนึ่งเรียกสิบ
น้องทับทิมหายไปจากจอแล้ว
คือข้างหน้าจะเรียก
เห็นแต่ม่าน
ใช่โอเค
เก้า
10 7
ถ้าเลขศูนย์ถ้าเลข
ไอเสร็จแล้วใช่ไหมคะลูก
ข้างหลังเรียกว่า 7
ใช่
อย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย7
พี่ไอฝ้าย อร่อยเนาะ
เอาครับ
<laughs> อันหน้าต่อไปนะคะหน้าต่อไปนะ
เอาเนื้อมาได้ไหม
8 3 4 6 8
7
เลขแปด
เลข 8เลขนี้
อาชีเปิดไมค์ตอบหน่อยสิครับ
ขวัญไหม
รู้จัก
เดี๋ยวแม่ครูก่อนมีใครเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคน
น้องอะไรนี่
สวัสดีค่ะคุณแม่
น้อง ปั้นทำ
น้องอะไรคะ แม่เข้ามาใหม่น้องอะไรคะเนี่ย
เอา
อยากไปเข้าห้องแอร์
เดี๋ยว
ไปเข้าห้องแอร์
ไปถ่ายที่03ไป
หน้านี้คุณต้องบอก แล้วก็เรียนอังกฤษ
ห้า
เดี๋ยวแม่ครูดูก่อน
ลอยเอ็กเอ็กเอ็ก ขวัญก็ผ่านมาเห็นอ่ะขวัญก็ผ่านมาเห็นกินน้ำตู้เย็นชัก ขวัญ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 ชักขวัญขวัญ
หน้าต่อไปค่ะหน้าที่22นะ อ่ะ
แม่น่ะก็ไปได้
เด็ก
ไปได้ดอกกลับไปทางต่อ
เด็กนับหัวใจแล้วก็เขียนตัวเลขลงไปเลยเดี๋ยวทำไปพร้อมกับแม่ครูนะ
หนึ่ง สอง สี่ หก เจ็ด
นับรวมกัน
แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสาม
แปด
สี่ห้าหก
คุณครูได้มาบอกเพิ่นบ่
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
หนึ่งสองสามสี่
เจ็ด แปด
ห้า
เก้า
หก
สิบ
แปด
11
เก้า
เยอะเลย
11 ห้า หกเจ็ด
6บวก11เท่ากับเท่าไหร่
แม่นเมื่อคืนก็บ่ได้โทร
เด็กๆเอา 11ไว้ในใจ
เอาไว้
นับต่อไปอีก6 11แล้ว 12
ถ่ายเอกสารให้บ่บัด
3 14 15 16 17ค่ะ
บวก
ทำไม
นะคะ
ทำไมไม่ครู เรียกนะ
เขียนไป
อ๋อ อ๋อแม่ครูไปหน้านี้ หนึ่งสองสาม ห้า แปดเก้าสิบ
โอ้ยน้องขวัญกำลังตั้งใจทำเลย
หนึ่ง
คุณครู
22อยู่ไหนหน้า 22อ่ะ
น้องรุ้งทำไหมคะลูก
ไม่อ่าน
เรียกใส่กรอบเรียกหยังไปใส่ต้อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ11
ทำไป
สองสาม
สี่
เลขเก้าคือตัวนี้
สอง เจ็ด
10
มีน้ำเป็นแก้ว
อะไร
อีกทันไหมคะลูก
โรงพยาบาลนี่ล่ะ
ดูข้อต่อไปนะ
จะไปทาง
นับนับเขียนนะคะ1 2 3
ตามครูค่ะ
5
เอาข้อนี้
ป๊าป๊าบอกว่าให้หนูทับอ่ะ
9
ทับทำไมป๊าป๊ามาสอนทำไมอย่างนั้น
10 11 11มีเลข1กับเลข1นะคะ
เอาสิ สอง
1 2
เราก็มานับอีกข้างหนึ่ง
4 5 9
1 2 3
10 15 16 17
4 5 6 8นับได้8เราเขียนเลข8ในช่องนี้นะคะ
หอมแล้วลูก ป้าเขาเขียนไม่รู้
แล้วนับต่อไปอีก 8นะคะ
ใช่นะลูก ผิดที่นับแถวนี้ เราพูดผิดที่นั่นบวก
11 12
หกข้อนี้ค่ะ
14 5 16 17 18 19
หนึ่ง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด อยู่หน้านี้ค่ะหนูไม่ทันเขาจะ
2 3
เจ็ด อันนี้ค่ะแถวนี้ไม่ลบมาเอาข้อนี้ก่อน
เบาหวาน
นี่
เขา ไป
แม่เรียนด้วยเหรอเนี่ยหนูไม่ทัน
เกี่ยวกับสมอง
ข้อนี้ค่ะเรื่องข้อนี้ค่ะ
หายทันไหมครับทับทิมเสร็จแล้วเหรอลูก กำปั้นหายไปไหนครับ กำปั้น น้องกำปั้นหายไปไหนอะลูก
0
เปิดกล้อง19สิลูก19
เขียนสวยไหมกล้องเขียนสวยไหม
ไม่ต้องปิดนับไปทีละข้อปิดทำไม ไปข้อนี้นับคุณครูเลยค่ะ
พี่อาทันไหมครับพี่ภูผาทันไหม
ว้าว ก็เรียก10เหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ
มี10
อันนี้อะไรคะ
ข้อต่อไปนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10มีเลข1กับเลข0
หนึ่ง
นับไปก่อนนะคะ1
แม่ครูคะเสร็จแล้วค่ะ
5 4 5 6 7 8 9 10อ้าวอันนี้ก็10เหมือนกัน
พอแล้ว คุณ
10บวก 10มีอยู่แล้ว10นะคะนับต่อไปอีก10อันนี้10แล้วเนี่ยอันนี้10นะคะ
เรียน
มันไม่โทษ
10แล้ว
แต่พี่หมอเหรอไม่โทรหาพยาบาล
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20มีเลข
สอง
2
แม่ครูวงกลม
กับเลข0 น้องเขียนทันไหม
หนูเขียนเสร็จแล้วค่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะคะพี่ภูผาเสร็จไหมลูก พี่ทับทิมเสร็จแล้วอาตีเสร็จแล้วใช่ไหมลูก
3 4 5 6 7 8 9
รอน้องรุ้งก่อน พี่สาธุเสร็จยังครับ
เป็นหนึ่งเฉย
เสร็จแล้วค่ะ
อะตอมยิ้มหวานแสดงว่าเสร็จแล้ว
เราบวก
พี่อาชีเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
แล้วค่ะ
เสร็จแล้วทำหน้าต่อไปเลย
ขอหน่อย
หน้านี้หน้านี้
ไม่ได้
อ้าวตัวแรกเท่าไหร่เอ่ยได้เท่าแม่ครูไหม ได้เท่าแม่ครูไหมคะ
แม่เปิดไมค์อ่ะ แม่เปิดกล้องแม่เปิดกล้องแม่เปิดกล้องแม่เปิด
ให้9ถึง9เส้น
พี่อาชีได้เท่าแม่ครูไหมคะ
6 8 9
ได้เท่าแม่ครูไหม พี่พอสกำลังนับอยู่เลย
เอาไป
10แม่ครูนับได้11 11แล้วนะคะอันนี้11เนาะ นับต่อไปอีก8 11แล้ว12 13 14 15 16 17 18 19นับได้19เขียนเลข1เลข9โอเคเก่งมากค่ะลูกเก่งมากค่ะ
ไม่ได้เขียน
AR ถึงไหนแล้วลูกพี่ AR ทันไหมคะ
สองคุณ
เข้าแล้ว
ของเที่ยวหลาย
1 2 3 4 5 6 7
เขาก็ว่า เออมันมาย้ายน่ะนะไปย่าง
8 9 10
ตัวนี้
10มีเลข1กับเลข0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
7
ยางออกเนาะก็คิด ส่วนมากก็สิ แต่ว่าเขาไปเริ่มต้น ไปห้องยางมันที่ผม
เอาไป
ออก
1 2 3 4 5 6 7
ใกล้ๆเนาะผ้าบ้านไปยางเริ่มต้น
ได้หรือยังได้หรือยัง
เรียน ถ้าถูกตายอยู่เลย
3 4 5 6 7 8 9
เจ๊ตีเสร็จยังครับ โอ้เสร็จแล้วมีคนเสร็จแล้วส่งให้แม่ครูดูด้วย เก่งมากค่ะ น้องรุ้งก็เสร็จแล้ว พี่พีชใช่ไหมเนี่ยปิดหน้าอยู่เนี่ยใช่พี่พีชเนี่ย
พอยังก้มมีคนไอมันก็เลย
น้องรุ้งเสร็จแล้วค่ะพี่พีชเสร็จแล้วเนาะ อ้าวอะตอมเสร็จแล้ว
ได้สอง
พี่ไอซ์เสร็จยัง
อ้าวแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วชมพูเสร็จแล้วค่ะแม่ครูเห็นแล้ว
ได้ตรงมากขันว่าแห้งตรงมาก
พี่สาธุเสร็จแล้วใช่ไหมพี่อาตีดูหน่อย
เพราะว่ามีเพิ่นกับวูบอยู่เพิ่นก็ได้ตรงมากจะเทียบสียาเดียวก็มี
พี่อาเสร็จยังลูกพี่หนึ่งยายฝ้ายเสร็จยังคะลูก
โอ้ยยังก็ว่า เขารอบที่แล้วเขารับ200
แม่บอกหนู
แบตเตอรี่โทรศัพท์หมด 30 วินาที สายชาร์จมา
อีกสองหน้าเด็กๆไปทำนะคะไปทำเนาะไปทำที่บ้านนะคะ
24 25กันบ้าง
แล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาครูด้วยนะคะ
เปิด
กัน
เปิดเปิดเปิด
ปิดเครื่องเลยเหรอ
ให้ทำบวก4 7 7
สองหน้านี้นะจ๊ะ ไปทำนะคะลูกนะถ้าทำเสร็จแล้วถ่ายรูปมาดูด้วยนะคะ ภาพต่อไป เรียนกับ teacher เมย์เนาะ
บอใบไม้
Teacher เมย์ให้เตรียมอะไรไหมคะ
ไม่ถูก
ไม่เตรียมไม่เตรียมอะไร เตรียมอะไร
ไม่ เตรียมช้อน วันนี้ไง
ต้องเหมือนกัน
ต่อไปเรียน Kinder Music ให้เตรียมช้อน สองคันนะคะ เด็กๆอย่าลืมเตรียมช้อนนะคะ แล้ว 10 โมงเจอกัน วันนี้แม่ครูขอจบเพียงแค่นี้นะคะเอาเด็กๆนั่งตัวตรง
ไป
ค่ะ
ตั้งตัวตรง
ขอบคุณค่ะ
โอ้คนแล้วอยู่จัง
10 โมงเจอกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ช้อนสองคันนะ
แล้วก็ทำการบ้านหน้านี้แล้วก็ส่งไทยส่งเลยโอเค
ค่ะ
อ่ะพี่โทลูก
ไม่
เพราะว่ามันโทรศัพท์อยู่นำเราโทรศัพท์อยู่นำมึง
เมื่อวานใครทำของเล่นเสร็จบ้าง
หลายบ่ได้รับของแกงมึงน้องกูกันนึกว่า
สระอา สระอา
น้ำเสร็จค่ะแต่ว่าหนูทำไม่ได้อ่ะ
ควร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 ทำ
โอเคสิลูกสระ
เหรอ
ควร
อา
ได้ไหมได้ไหม
ควร ควร
เห็นพี่สาธุ
ควร
เออ
ส่งวิดีโอมาให้แม่ครูดูเล่นได้แล้วใช่ไหมลูก
บอนอนหนู
มี
ต้องมาทางใด
ใครทำสำเร็จ
นอนหนู
นี่ล่ะ
อีกน้องไอซ์สนุกไหมลูก
เออ
เอาไปเอา
สนุกไหมคะ
ไม่ฉุน
ยิงโดนไหม
ต้องทำ
<laughs> ยิงโดนหรือเปล่า ถ้ามันไม่แรง
ลงไว้
ก็เพิ่มยางนะคะ
ขีดถูกไว้ จะได้รู้ว่าการบ้านหน้านี้
พี่พอได้ทำไหมลูกเมื่อวานของเล่น
ก็ขีดนี้ก็พอ แล้วหนูก็นั่งทำแล้วหนูก็ถ่าย อันนี้เวลา